พร้อมไหมครับ
พอหรือยังเริ่มเลย
เอานะ
พี่
5 4 3 2อ่ะครับ
พี่กบค่ะยังไงครับเรื่องราวมันถึงโยงมาถึงเราค่ะ
ฟังนะ
เออ
ฉันไปทำงานของฉัน
อืม
พี่เขาก็มาทำงานของเขา เราก็ทำงานในโหมดแบบวันนั้นก็คือไปที่โรงแรมแล้วก็ได้ไปพักแล้วก็รีวิวนะคะไปถ่ายรายการ อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปแล้วก็เจอกันแล้วก็
บอกให้เขาปิดประตูให้หน่อยดิเธอ
ทางโรงแรมก็คือเหมือนส่ง
บอกข้างเธอบอกว่าไปปิดประตู
พี่คนนี้มาโอเคเพื่อแนะนำเรา
อืม
เรื่องของต้นไม้แล้วก็facility ต่างๆโดยรอบในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ซึ่งมันเกิดขึ้นนานแล้ว
มันเกิดขึ้นนานมากแล้วมันก็หลายเดือนแล้วนะ
ทันอยู่ 15 วิเองไม่ถึง
อืม
ใช่7-8 เดือนแล้วว่า
แล้วคุณตกใจไหมอยู่ๆแบบว่าเฮ้ย
มันก็ตัดแค่ช่วงแรกไป
หวยมาออกที่คุณเลย
ฉันแบบ นี่แหละนะชีวิตติดคอนเทนต์แต่ไม่ใช่คอนเทนต์ติดเราค่ะ
มีสิทธิ์ไม่ถึงหรอก อ๋อมันทำนองเข้า
เราไม่ได้ติดคอนเทนต์แล้วค่ะเรางงมากสุดๆว่าเฮ้ย มันมามีเรื่องเกี่ยวกับเราจนได้เลย
วันแรกที่ชื่อของพี่เป็นข่าวขึ้นมาเราคิดไหมคะว่าอุ้ยคุ้นๆนะ
ไม่ได้คิดว่าคุ้นเลยเธอ
อืม
ฉันก็อ่านข่าวทั่วไปปกติก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะเป็นคนที่เราเหมือนเคยเจอหรือเคยร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้รู้สึกเลยเราก็ไม่รู้สึกเลย จน
จอดใคร
โทรศัพท์แบบ DM ก็คือแตก
อืม
เออ
คนก็คือโทรมาหาแม่แบบสุดๆว่าเอ้ยไม่เกี่ยวข้อง หยุดดีไม่เกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ก็มองเป็นเรื่องขำๆไปให้มองเป็นเรื่องขำๆอะไรเงี้ยแต่บางคนเขาก็ไม่ขำไง
บอกว่าเราไม่รู้จัก
อืมอืม
บางคนเขาก็มาตามที่เรา
เออ
ว่าแบบ
ยังไงรู้จักกันเออ
เรารู้จัก ฝากเตือนด้วยนะแบบเฮ้ยฉันไม่เกี่ยวข้องกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
พอเกิดเรื่องมัน
บางคนที่เขาแบบอินมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหตุการณ์มันก็คือเข้าใจว่ามันสะเทือนใจเนอะแล้วก็
พอ
ไอ้นั่นแหละเราก็แต่เราก็รู้สึกว่า เป็นกำลังใจให้แต่ว่าขอไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีกว่า
เพราะว่าจากคลิปของพี่เกดทำให้
ทีละคน
จากคลิปของพี่เกดทำ
ฉันเปิดวาร์ปโดยที่ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจ
เออ
ฉันก็แบบตอนนั้นฉันก็อยากจะแบบแนะนำว่าคนนี้คือใครก็คือตามธรรมเนียมนะคะในการทำงานทั่วไปแล้วคนนี้คือใครอะไรยังไงชาวเน็ตก็เก่งมากไปตามกันจนเจอ
เออ
เก่งกว่าตัวเอง
แล้วก็เอาฉันไปทำเป็นมีมอีกว่าและนี่ก็คืออย่างเงี้ยแล้วมันเป็นรูปฉันอะผายมือด้วยเข้าใจปะ
เออ
คือทุกอย่างมันแบบจังหวะอะไรอย่างเงี้ยก็คืออ่ะอย่าไปซีเรียสมองให้มันเป็นเรื่องขำๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ตอนแรกก็ไม่ขำเหมือนกันเพราะว่า
เออ
ในรายการที่เขาไปออกอะเนาะ
ปิดประตูไว้อะเข้าออกบ่อยมาก
เขาก็เซ็นเซอร์หน้าพี่กบสุดๆแล้วหน้าฉันก็คือออกอยู่คนเดียวฉันก็งงมากแล้วก็
อืมอืม
คนก็อ่านข่าวด่าไปเรื่อยๆแต่ว่าก็คือเป็นหน้าฉัน
อืม
อ่า
โดยที่หน้าของ ของพี่กบนี่ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยขำ
ด้วยที่มันเป็นเรื่อง sensitive อย่างเงี้ยเธอทัวร์ไปลงที่เธอเยอะเหมือนกันมีเรียกมีอะไรบ้างไหมเธอ
อ่ะ ตอนแรกก็มีรู้สึกเหมือนกันนะว่าแบบ
อืม
เฮ้ยนี่มันคืออะไรคอนเทนต์มันติดเราขนาดนี้เลยเหรอ
อ่าฮะ
มันเป็นยังไงทำไมมันจะต้องเป็นเราในจังหวะนั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เลยได้มีโอกาสได้ลงไปใน
อืม
IG Story อธิบายไปว่าเออ มันไม่เกี่ยวกันกับเรานะ แล้วก็ไม่ต้องมาตามที่เราเพราะว่า DM คือแตกสุดๆว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ฝากเตือนด้วยนะคะทำไมถึงไปรู้จักกับอย่างนี้โอ้โห แบบเยอะมากอะ
ทางโรงแรมเนี่ยติดต่อมาหาเรา
ไม่มีค่ะ ไม่ได้มีใครติดต่อ ก็มีพี่ที่รายการบาซานั่นแหละที่ติดต่อมาว่า ยังไหวอยู่นะ
เออ
โอเคอยู่ไหม
เออ
ก็โอเคค่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในแบบ2-3 วันก็เงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น
มันจะทำให้เราระวังเรื่องของการทำคอนเทนต์มากขึ้นไหมเธอ
เธออันเนี้ยฉันว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ
มันต้องปิดประตูไงมันเปิดห้องเปิดออกมันจะไม่ได้
มันควบคุมไม่ได้เลยจริงๆอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้รู้เลยว่าใครจะไปผ่านอะไรมาและในอนาคตมันจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้แต่ว่าทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ก็เป็นอินฟลูต่อไป
แต่มันก็ไม่ได้
สู้ๆ
แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดมีคนเข้าใจผิดถึงขั้นแบบว่างานเรากระทบใช่ไหม
ไม่ถึงขั้นนั้นค่ะไม่ถึงขั้นนั้นเลยก็คือทุกคนเข้าใจว่าโอเคมันเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเออมันเป็นเหตุบังเอิญมากๆจริง ๆ ที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะเขาทุกคนก็มองเป็นเรื่องขำๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็มองเป็นเรื่องขำแต่ว่าคนที่แบบว่าเขาโตกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบางคนก็อาจจะแยกแยะไม่ออก แล้วบางมีมอะก็ไปเอาคำไปเอารูปฉันอะไปทำเป็นคำพูดหยาบคายแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้ว คนบางคนก็จะคิดว่าเกรซเป็นคนทำเองอะไรอย่างเงี้ยความจริงไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยบางทีอยากอธิบาย
เธอมีโอเคไหมมีมาตรการในการจัดการยังไงไหมกับการที่แบบเอารูปไปใส่หยาบ
คือเราอ่ะก็ คือถามว่าจัดการยังไงก็ไม่ได้จัดการยังไงหรอกค่ะ แต่ก็คือมีออกบอกรีใน story บอกบ้างนั่นแหละว่าอุ๊ย อันนี้มันแรงไป ฉันไม่ได้ทำนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนก็เข้าใจว่ามีมนี้มาจากเกรซอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่คือเขาก็ไปเอารูปจากทางในคลิปมาตัดต่อเป็นคำพูดสนุกสนานกันแบบว่าหยาบคายอะไรเงี้ยบางทีก็อ่ะเบาลงหน่อยเดี๋ยวคนอาจจะเข้าใจผิดได้ แต่ว่าก็เข้าใจเจตนาของคนทำว่าเออบางทีมันก็บางคนเขาก็อินอ่ะเนาะ
แล้วในฐานะ
ก็ไปว่าตรงนั้นไม่ได้
ที่เราเป็น influ เป็นแบบ
มันไม่ปิดประตูเหรอวะ
ค่ะ
จรรยาบรรณของเราอ่ะ
อ่ะ
มียังไงบ้าง
คือของสำหรับเกรซอะเกรซรู้สึกว่า อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้มันเหนือการ
ไม่ใช่นี่เนี่ยเขาออกมาตลอดเวลาเห็นปะ
control ของเราเลยอะค่ะ เพราะว่าเราก็ถือว่าเราทำงานในส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นมันก็คือมันเพิ่งเกิดขึ้น แต่ว่าเกรซมีโอกาสได้ร่วมงานกับเขา เมื่อนานมากแล้วหลายเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องมารับผิดชอบหรือรู้สึกอะไรเกี่ยวกับตรงนี้อะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเราเลยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้แบบรู้จักเขาเป็นการส่วนตัวด้วย
ไม่สำหรับตัวเกรซอ่ะกว่าจะแบบ cover ใครหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยเรามีจรรยาบรรณในการเลือกไหม
ไม่หรอกจริงๆแล้ว
หรือว่าต้องใช้จรรยาบรรณอะไรไหม
คือถ้าสำหรับเกรซอะเกรซก็ทำอะไรที่มัน
นะมีคนเข้าออกมันก็ไม่เข้าออกกันที่ทีเดียว
ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โอเคมันเป็นความสุขเราแหละเนอะการทำ cover การทำอะไรอย่างเงี้ยหรือการทำอะไรเป็นมีมอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอย่างที่คนก็จะชอบเอาคลิปสัมภาษณ์ของฉันกับยายพีทไปทำเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าทำแล้วมีความสุขก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าเอาไปทำแบบว่าเป็นดาบสองคมที่ทำร้ายใครอย่างเงี้ยอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
โดนแน่ๆอันเนี้ยไม่ได้ คิดว่าไหม
จะเรียกว่าเป็นจังหวะนรกได้ไหมเธอจังหวะเนี้ย
จังหวะนรกแตกได้เลย
เออจังหวะนรกแตกได้เลย
ใช่แต่ว่าก็ ไม่ได้เก็บมาซีเรียสอะไรไม่ได้ต้องแบบว่าแต่คนก็ถามเยอะเหมือนกันว่าเฮ้ยโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบว่าอุ๊ยขอบคุณที่เปิดวาร์ปอะไรอย่างเงี้ยฉันก็บอก ก็ไปคิดกันเองเลยอะไรกันไปหากันมาเองอะไรตัวเราไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยกันแล้วตอนนั้นทำงานอยู่ก็เลยแบบ งงอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงขอจะมีสินค้าหน่อยประเด็น
เออ
อ่า
การ
ล่าสุดด้วย
ค่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้มันประเด็นตรงนี้เป็นความเกลียดหน้าคือคนบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการทำแบบนี้กับ
มีประเด็น
คือเกสว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนสิ่งเร้าในสังคมอ่ะ
คุกเนี่ยโดนแน่
มันค่อนข้างเยอะนะคะมันก็คือเกสว่า ในสังคมเรามันก็นานาจิตตังอะค่ะก็อาจจะต้องเคารพความคิดเห็นของกันและกันอะไรเงี้ยในเรื่องบางเรื่องเราอาจจะคิด
โดนแน่อันนี้
ไม่เดี๋ยว
ต่างอะไร
เราให้จัดระเบียบกัน
กันต่างไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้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  ไม่ได้ ต่อ
สนุกมากค่ะ
ไม่
<laughs>
พอมีเคสเนี้ยหลังๆชาวเน็ตเริ่มถามหาจรรยาบรรณของพวก
ไปลง TikTok ก็ได้
คน cover ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เกรซว่ามันน่าจะต้องพิจารณาเป็นเคส by เคสไป สับแล้วก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของ intention หรือเจตนาในการทำถ้ามันออกมาในแนว ขำขันสร้างความสุขเสียงหัวเราะแต่มันอาจจะแบบว่าดูไม่น่ารักอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเกรซว่าแล้วแต่คนเกรซว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกรับได้ว่าเราเลือกจะชอบไม่ชอบไหนชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดผ่านไปคือเกรซว่าก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
อย่างคำหยาบอย่างทุกวันนี้มันก็รุนแรงแต่ว่าพูดกันแบบชินปาก
เกรซว่าอันนี้เป็นสิ่งที่
แค่เสียงเบสเนี่ยรู้ป่ะเบส
มันเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างที่จะ
ความถี่เดียวกันก็โดนแล้ว
มันรู้ ใช่ค่ะ อันนี้โดน
แล้วก็ต่อให้เรารู้สึกคนเดียวอ่ะ
ถ้าเพลงนี้ยิ่งโดนถ้าเพลงเมื่อกี้ยังเบา
แต่เพื่อนข้างๆไม่ได้รู้สึกแล้วคนในโซเชียลส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกแล้วมันเป็นวิธีคลายเครียดหรือว่ามันอาจจะเป็นหนทางอะไรของเขาใน
มันตัดยากนะมันไปแยกเสียง
ๆแยก
อาจจะ
ไม่ได้
ไม่ได้แยกไม่ได้ผ่านแล้ว
เป็นทางระบายของใครแต่ละคนเนอะเราเจอในสิ่งที่เครียดหรือการทำงานที่มันกดดันมาไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเงี้ยค่ะบางเรื่องก็อาจจะมองเป็นเรื่องง่ายก็อาจจะดีกว่าถ้าเราเก็บมาแล้วปล่อยไปเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะดีกว่าการที่เราเก็บมาโอ๊ยมันนู่นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือทำงานก็เหนื่อยแล้วอย่ามาเสพสื่อแล้วเหนื่อย
ลงได้ในช่อง TikTok ถ้ายังไม่ได้ทำรายได้ก็ TikTok ได้
ให้การเสพสื่อดูมือถือเนี่ย มันมีความสุขแล้วก็ให้มันเป็นดาบสองคมจริงๆแหละค่ะมันขึ้นอยู่กับคนรับนี่แหละว่าเราจะรับยังไงว่าเราจะเลือกกรองอะไร ที่จะเข้ามาอยู่ในใจเรา
อย่างผู้ใหญ่เขาก็มองเรื่องของเด็กไปด้วยว่าจะมีการเอาไปเป็นตัวอย่างเลียนแบบอะไรอย่างเงี้ย
ตัวอย่างไม่ดีไหม
คือเกดว่ามันก็ถามว่ามันจริงไหมที่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมันก็เป็นจริงนะคะที่อาจจะเป็นคำหยาบที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่คิดว่าเกดคิดว่ามองกว้างๆอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ มันคือความเป็นจริง ในสังคมที่มันถ่ายทอดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกดว่าขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่าที่จะแข็งแรงแล้วก็ปกป้องเด็ก คนที่อยู่ข้างๆเราไงแล้วเราจะสอนให้เขาคุ้นชินและคุ้นเคยกับสิ่งเร้าตรงนี้ยังไง ให้แข็งแรงแล้วก็เลือกที่จะรับสารเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปฏิเสธยาก เพราะ TikTok หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆในมือถือแล้วคลิปตอนนี้มันแบบค่อนข้างที่จะไปไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กๆก็ติดมือถือกันอยู่ตลอดใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะต้องขึ้นอยู่กับการสอนของแต่ละคนให้เลือกรับกับลูกเราอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะในสิ่งที่ไม่ดีก็เห็นแล้วก็กดผ่านไปไม่ได้ต้องอะไรอย่างเงี้ยเราคือเกสก็ยังไม่ได้อยู่ในฐานะของพ่อแม่เนอะก็เลยอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ถ้าพูดในแง่ของตัวเองอะอะไรที่เรารู้สึกว่าอู้ยอันนี้หนักเกินไปเราก็ข้ามอะไรที่เรารู้สึกว่าenjoy เราก็ enjoy กับมันแค่นั้นเองค่ะ ใช่
โอเคสวยงามรับมงค่ะ
สวยงาม รักมอ
นี่เปิดหน่อยครับ
ดีไปเลย โปรโมทละครด้วยเพราะว่าคนจนมีสิทธิ์นะคะ
เออ
เพราะละครเรื่องล่าสุดก็คือเล่นเป็นคนจนนะคะ
ฉายวันไหนอะ ฉายวันไหนอะ ยังไม่ได้